สวัสดีครับ ฝากช่องทางติดตามใหม่ทางนี้ฮะ เฮ้ยเนี่ย TikTok นะฮะ ฝากนะครับ คลิปตลกตลกรอคุณดูอยู่นะฮะ ครับ
บรรยากาศที่ ฝนฟ้าคะนองนะฮะ เย็นชุ่มฉ่ำตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะขณะนี้ฝนยังไม่หยุดตกนะครับพี่น้องครับ FC ทุกท่านครับดูบรรยากาศนะครับ นี่ฮะ อากาศดีมาก ต้นไม้เขียวขจีเลยนะฮะ ให้ชมบรรยากาศนะครับรอบๆบ้านนี่นะ อากาศดีมากครับอากาศดีมาก เช้านี้นะ พี่นุชกำลังทำกับข้าวนะครับทำกับข้าว อยู่ในครัวนะฮะ มาแล้วมาแล้วพี่นุชมาแล้วพี่นุชมาแล้ว
ทำแล้ว
นี่ครับพี่นุชทำกับข้าวมาให้ เช้านี้เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันนะฮะ ให้ชมบรรยากาศเนี่ยฝนฟ้าโปรยปลายเย็นชุ่มฉ่ำครับเย็นชุ่มฉ่ำ ท้องฟ้ามืดครึ้มไปด้วยเมฆฝนนะครับ อยากให้พี่น้อง FC เข้ามาเที่ยวนะฮะแต่ช่วงนี้ถ้า โควิดยังไม่ผ่านไปนะ ก็อย่าเพิ่งเข้ามา <laughs> รอให้โควิดไปก่อนนะครับพี่น้อง FC ครับ มาเยี่ยมมาเยียนมาให้กำลังใจพี่นุชนะครับ ฝากทุกคนด้วยฝาก FC ทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ต้องการที่สุดคือกำลังใจให้พี่นุชนะครับ อากาศเย็นชุ่มฉ่ำ ครับ อันนี้พี่นุชทำเองกับมือนะแกงหน่อไม้แกงหน่อ
อันนี้พ่อทำ
อันนั้นพ่อทำ
<laughs> พ่อ
แกงหน่อไม้ อันนี้คุณพ่อทำแกงหน่อไม้ให้ชิมด้วยนะฮะ
ใช่
นี่ นะครับน่าทานมาก
น่ากินนะคะ ด้วยอันนี้
นะครับ
ของคุณโซเฟีย
อันนั้นอะไรอ่ะพี่นุช
ผัดผักหวานใส่ไข่
อ๋อผักหวานใส่ไข่
แต่เมื่อคืน
นะครับ พี่น้องครับ FC นะครับ ต้องการที่สุดคือกำลังใจนะฮะมาอยู่เป็นเพื่อนพี่นุชกันวันนี้ มาแต่เช้าอยู่แต่เช้านะอันนี้คุณพ่อมาแล้วนะพ่อมาแล้วนะสวัสดีครับสวัสดียามเช้า นะครับ กับข้าวบ้านๆนะอร่อยอร่อยนะฮะกับข้าวบ้านๆดิ้งเอ้ยดิ้งมากินข้าวดิ้ง
แซ่บหลาย
ฝนตกโปรยปรายเย็นชุ่มฉ่ำนะครับวันนี้
พี่โจ้ลองหน่อไม้ อันนี้มันจะกรอบมากนะ
อ๋ออันนี้หน่อไม้อะไรพี่นุช
หน่อไม้บงหวาน
หน่อไม้บงหวานอ๋อ
จะกรอบมาก
ทานข้าวครับทานข้าวครับ FC ครับ FC ทุกท่านทานข้าวนะวันนี้มาทานข้าวกับพี่นุช มาอยู่เป็นเพื่อนพี่นุชให้กำลังใจพี่นุช นะฮะ โอ้โหนึ่งข้าวเยอะขนาดนี้ใช่เหรอ
เผื่อคนอื่นด้วยกินทั้งวัน เผื่อพี่โจ้กับแนนด้วย
เออแนนจะได้มาไหมวันเนี้ย
น่าจะนะ
น่าจะใช่ไหม
ยังไม่ทักหาเลย
อ๋อ นะครับมาทานข้าวกับแม่นะครับ มาทานข้าวกับแม่ครับ FC ครับ พี่นุชกินเยอะๆนะ จะได้อ้วนๆจะได้โตเร็วๆ
ใช่ไม่โตเลย
ไม่ <laughs> โตเลย เวลาเดินข้างผมอะผมพี่นุชอยู่แค่ไหล่
ยังไม่โต
<laughs> ยังไม่โตต้องให้กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆฮะ
ไปชั่งน้ำหนักเมื่อวานตกใจมากเลย น้ำหนักลงตั้ง6 กิโล
จริงดิโอ้ย
หนูก็นึกว่าไปซักแล้วกางเกงมันยืด
<laughs> นะฮะผอมและเอวยืดนะครับ
นึกว่ากางเกงมันยืดที่ไหนได้ไม่ใช่เราหด
ไม่ใช่อ๋อเราหดเองใช่ไหมตัวหดลง <laughs> ผอมลงผอมลงเมื่อไหร่จะอ้วนสักที จะได้มีเนื้อมีหนังหน่อย
อยากอ้วนนะอ้วนเป็นยังไงอยากอ้วนมาก
<laughs> อันนี้นะเดินขนาดนี้ผิวลมเนี่ยเวลาเดินสบายๆ
หิวเกิน
<laughs> ผิวเกินถ้า10 ล้อมาเนี่ยนะไปกับ10 ล้อเลย ลม10 ล้อพาไป
ตอนนี้เหลือแค่43เองพี่
43โอ้ผอมมากเลย
จะปิวแล้ว
จะปิวแล้วถ้า10 ล้อวิ่งผ่านรับรองนะปิวตามลม10 ล้อครับ
หนูจะรีบกอดต้นไม้ไว้เลย
<laughs> นะพี่นุชก็เป็นคนน่ารักครับน่ารัก ส่วนพ่อน้ำไม้ก็เป็นคนกันเองมากเลยพูดน้อยนะพูดน้อยแต่ต่อยหนักครับ
ไม่ชม ไม่ชมไม่ได้นะเดี๋ยวไม่ได้กินข้าว
<laughs> พูดน้อยแต่ต่อยหนักพ่ออนามัยเป็นคนพูดน้อยต่อยหนักนะฮะคนเงียบๆเป็นคนขรึมนะฮะ สมัยเป็นหนุ่มก็อย่างเงี้ยขรึมๆเนี่ยฮะ พูดน้อย
มาเถอะพี่มากินข้าวกันมา
แป๊บหนึ่งกินก่อนไม่ต้องกินเรื่อยๆเดี๋ยวผมตามหลังผมต่อให้ก่อน ต่อให้ก่อนใช่ต่อให้ก่อน
ได้ หน่อไม้อันนี้นะมันกรอบมากเลยนะอยากให้พี่กิน
ต่อให้ก่อนสามเสาไฟฟ้าเดี๋ยวผมตามไป
กิน39,000
<laughs> สามเก้าทัน คนขาสั้นและคนขายาวมันต่างกัน นะฮะ น่าอร่อยมากครับน่าอร่อยมากทานข้าวน่าอร่อยมาก
อยากกินเยอะๆแต่มันอิ่มเร็วนะพี่
อืม ดิ่งเอ้ย
อืม รู้เหรอ เรียกแล้วนะ
นี่สดิ้งเขาเหมือนเด็กหอครับ เขาทานอาหารญี่ปุ่น มาม่า <laughs> อาหารหลัก
ไก่
ของสดิ้งมาม่ากับไข่เจียวไข่ต้มฮะอาหารหลักของสดิ้งนะฮะ
ไก่ต้องมี
ทุกมื้อใช่ไหมอ๋อต้องทุกมื้อต้องมีไข่นะฮะน้องสดิ้งนะครับ มานะครับ FC ครับ ถ้าโควิดหายนี่มากันเลยนะมาให้กำลังใจแม่กันนะครับ นะครับ
ขอให้โควิดหายไวๆ
อยากให้ไปเร็วๆเป็นการโควิดอะ
นะ
แต่แม่ฉีดแล้วนะ2 เข็มเรียบร้อยแล้วคุณพ่อลาเรียบร้อยแล้ว
ยัง
ยัง
พอฉีดต่อจากแม่
อ๋อเป็นคิวต่อไป
<laughs> อันนี้พูด เขาเรียกว่าพูดอะไร ทะลึ่ง
<laughs> นะฮะมาครับมาครับ นะครับ ส่งกำลังใจมานะส่งกำลังใจมาให้แม่นะครับ
อยากให้ FC มากินหน่อไม้อันนี้
เนี่ยหน่อไม้เนี่ยหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้
มันจะขาวแล้วก็กรอบ
ผัดผักหวาน
ผัด
ผัดหวานคุณโซเฟีย
นี่ผัดผักหวานนะคุณโซเฟีย
โซเฟียผัดให้กิน
อ๋อ
ใส่กุ้งด้วยแหละแต่กุ้งมันมุดน้ำหายไปแล้ว
กุ้งมุดน้ำฝนตกมากุ้งไปหมดเลยไป
แกง
กินไปตั้งแต่เมื่อ
กับสายน้
หน่อไม้
คืน
แกงหน่อไม้
ำ <laughs> แกงหน่อไม้อันนี้
ทำเองทำให้ลูกชายรอลูกชายมา
ฮะ อ๋อ ลูกชายยังไม่มานะฮะลูกชายไปนครพนม นะครับ
มาแล้วครับเมื่อคืนนี้
ลูกหลายอยู่
ลูกเยอะบ้านนี้ลูกเยอะครับ มีทั้งลูกชายลูกสาว เดี๋ยวก็คงมากินข้าว มาแล้วครับน้องมากินข้าวแล้ว ต้องอัญเชิญฮะต้องอัญเชิญ
ลง คน
วันนี้ไม่กินนะมาม่านะ
กินค่ะมาหมด
<laughs> มาม่าหมด
กินค่ะ
มาม่าหมด
กินหมด
น้องบอกมาม่าหมดวันนี้ต้องกินข้าว เอาไปใกล้ๆลูกเอาไปใกล้ๆนี่ครับ มาแล้ว มาครับมาทานข้าวครับมาทานข้าวกับแม่นะกับน้องกับพ่อด้วยวันนี้ เช้าสายแล้ว8 โมงกว่าแล้ว
เพิ่งซักผ้าเสร็จ
อ๋อเพิ่งซักผ้าใครซัก พ่อซัก
ทั้งซักทั้งตาก
วันหลังถ้าเขาใช้ซักผ้าบอก ขว้างกำมังเลยไหนล่ะแฟบ
ได้อยู่ห้าละ
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
เขารู้หน้าที่
โอเคครับเข้ามาแล้วกด Subscribe นะครับสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์พี่โจ้ด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้ ช่วงนี้แค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ